พอไหมพอพอเนาะ แม่ครัวเขาติงมา เขาบอกกับข้าวเลยหมดมาดูให้
พอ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 
อ่ะ
เยอะอยู่โยมบอกฉันไปเรื่อยๆไม่เคย
เนี่ยฉันจะบ่ายโมงก็ได้ไม่เป็นไรฉันต่อเนื่องอยู่ เดี๋ยวรอเขากลับมาด้วยไปทำพานธง
ให้ผู้ใหญ่ดูแลผู้ใหญ่โอชินดูแลไปก่อน
เดี๋ยวผมก็ประเคนหวานเอาหวานประเคนหมดแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูแล
วันนี้มากี่วัดครับเนี่ย วันนี้มากี่วัดครับผม
รวมแล้วนะ สี่ สี่วัดนะ
สี่วัดเนาะครับผม วัดนาเหล่า นาเหล่าน้ำนาระบก
มันเหลอ
บ้านเลอ
แล้ววัดเฉียงใต้อีก
เฉียงใต้นะครับผม
มีเจ้าอาวาสอยู่ สามรูป
ครับผม โอ้แล้วแล้วพระเข้าพรรษาพระเยอะยังครับผม
โอ้ยจะพูดถึงเลยโยม วันละลูก
ว่าละลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกำลังใจครับ เอ่อต้องต้อง
ปั้นยากนะ
ฮะ
ปั้นยาก
ปั้นยากครับ
ผีหลอกพระยังปั้นไม่อยู่เลย
<laughs> โอ้
ของอาตมาบวชนะสี่รูป
ครับ
มาอยู่พรรษาพอดีเลย สึกหมดแล้ว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วก็พระโรงงาน บวชอะ
ครับ
เลือกง่าย เพราะที่ Shopee รีวิวแน่นมีของตรงใจได้ของตรงปก
เอา
อ่า
ซื้อเลยที่
โอ้ โอ้พระอาจารย์ทันสมัยมาก
อาจารย์พูดพูดเองเลยเหรอ
ปัดปัด ปฏิบ็อกเปิดวิดีโอให้ฟังด้วยเดี๋ยวเปิดเพลงบรรเลงให้ฟัง
เดี๋ยวเปิดเพลงบรรเลงอีก
เสียงดีมากเลยอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หลาย หลายตังค์เลยตัวเนี้ย
สามสี่พันสี่ห้าพันอ่ะ
โอ้ไม่ได้หรอกตัวนี้กว่า
มีไหมมีไหม
กว่ากว่าตัวนี้กว่าตัวนี้ต้องหลักหมื่น โอ้หนักอึ้งเลย
วันนี้ของอะไรครับ
ห้าพันกว่า
อ๋อห้าห้าพันกว่า
เนี่ยห้าพัน
ห้าพัน
ถึงหมื่นเนาะห้าพันกว่า